รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ แล้วก็มีความสุขมากที่ มาร่วมงานมหานครอวอร์ดในครั้งนี้ เป็นครั้งแรกนะครับผมที่แดเนียลมาร่วมงานนะครับผมครับ
ฝากผลงานเราให้กับแฟนๆ
อ่าได้ครับก็สามารถติดตามรับฟังเพลงอัลบั้มชุดแรกอยู่คนเดียวให้ได้นะครับ กับอาของ ดี เจ Daniel แล้วก็เพลงที่ฮิตมากที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือฝรั่งขอสอนนะครับผมอ่าก็อย่าลืมติดตามรับชมหรือว่าสามารถดาวน์โหลดเพลงได้ที่ สี่เก้าหกแปดสี่เก้า ตามด้วยหมายเลขศิลปิน ศูนย์ห้าสองได้นะครับผมขอบคุณครับ